มีเรื่องน่าสนใจจากอวกาศมาคุยกันค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกการค้นพบวัตถุล่าสุดที่เดินทางมาจากนอกระบบสุริยะเราเลยนะคะ ชื่อ สาม ไอ
ครับผม
นี่คือวัตถุระหว่างดาวฤกษ์ลำดับที่ สาม ที่เคยตรวจพบมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลำดับที่ สาม
คำถามก็คือ เอ มันคืออะไรกันแน่ มาจากไหน แล้วก็เอ่อเหมือนจะมีทฤษฎีที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับที่มาของมันด้วย วันนี้เราจะมาดูกันจากข้อมูลหลาย ๆ ด้านเลย ทั้งมุมมองนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ แล้วก็ข้อมูลทางการจาก NASA ด้วยค่ะ มาทำความเข้าใจเจ้า สาม ไอ นี้กัน
ครับ เริ่มจากการค้นพบก่อนเลยนะครับ คือจริง ๆ เขาเจอกันเมื่อ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า กล้องโทรทรรศน์ Atlas ที่ชิลีนะครับ เป็นโครงการของ NASA ที่คอยส่องหาพวกวัตถุใกล้โลก
อ๋อ ที่เป็นตัวย่อ Asteroid Terrestrial Impact Last Alert System
ใช่ครับ ชื่อยาวหน่อย แต่พอเขาเจอแล้วรายงานไปเนี่ย ก็ไปเจอว่ามีข้อมูลเก่าๆด้วย คือมีกล้องอื่นทั้งของ Atlas เองแล้วก็ Zwicky Transient Facility เคยถ่ายติดมันไว้ก่อนแล้วตั้งแต่เอ่อกลางเดือนมิถุนายนนู้นเลย
สักพักแล้วแต่เพิ่งจะยืนยันได้
ประมาณนั้นครับ ส่วนชื่อ สาม ไอ หรือ สาม ไอ Atlas ก็ตามความหมายเลย สาม ก็คือลำดับที่ สาม I ก็ Interstellar
คือระหว่างดาวฤกษ์
ครับ แล้วก็ Atlas ก็คือทีมที่เจอ
แล้วอะไรที่ทำให้เรามั่นใจคะว่า สาม ไอ เนี่ยมาจากข้างนอกระบบสุริยะจริง ๆ ไม่ใช่แค่ดาวหางหลงทางในระบบเรา
จุดสำคัญเลยคือเส้นทางโคจรครับ คือมันไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์เหมือนดาวเคราะห์เรา มันมาแบบเขาเรียกว่าวิถีโคจรแบบไฮเพอร์โบลา
ไฮเพอร์โบลา
ครับ แปลง่ายๆ คือความเร็วมันสูงมาก สูงเกินกว่าแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์จะจับไว้ได้ เหมือนมันมีความเร็วพอที่จะหลุดออกจากระบบสุริยะเราได้เลย แค่แวะมาเฉยๆ แล้วก็จะไปไม่กลับมาอีก
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้ว
ทาง NASA ก็เลยจัดประเภทเบื้องต้นว่าเป็นดาวหางนะครับ เพราะสังเกตเห็นว่ามันมีปฏิกิริยาคือปล่อยแก๊ส ปล่อยฝุ่นออกมา เป็นโคม่าฟุ้งๆ รอบๆ นะครับ แม้จะยังไม่รู้ขนาดแกนกลางหรือนิวเคลียสแน่ ๆ ก็ตาม
แต่ก็น่าแปลกนะคะ เดินทางมาไกลขนาดนั้น จากนอกระบบยังมีแก๊สมีฝุ่นปล่อยออกมาได้อยู่
นั่นสิครับ นี่เป็นประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์สนใจมากเลย การที่มันยัง active อยู่เนี่ย มันอาจจะบอกอะไรเกี่ยวกับองค์ประกอบของมัน หรือสภาพที่มันเดินทางผ่านมาก็ได้
อาจจะต่างจากดาวหางในระบบเรา
ก็เป็นไปได้ครับ การศึกษาพวกแก๊ส พวกฝุ่นที่มันปล่อยออกมาเลยสำคัญมาก อาจจะบอกได้ถึงระบบดาวต้นกำเนิดมาเลย
แล้วเส้นทางมันจะเข้ามาใกล้โลกเราแค่ไหนคะ อันตรายไหม
อ๋อ เรื่องความปลอดภัยนี่หายห่วงครับ มันจะเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดนู่นเลย ประมาณ สามสิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ระยะห่างก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หน่วยดาราศาสตร์
หนึ่งจุดสี่ เอ ยู ก็คือไกลกว่าวงโคจรดาวอังคารอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณ สองร้อยสิบ ล้านกิโลเมตร ส่วนที่ใกล้โลกที่สุดก็จะไกลกว่านั้นอีก ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปด เอ ยู
โอ้โห สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านกิโลเมตร
ครับ ไกลมาก ไม่มีความเสี่ยงใด ๆ ต่อโลกแน่นอน คาดว่ากล้องบนโลกน่าจะยังพอมองเห็นไปถึงช่วงกันยา ก่อนที่มันจะเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์และมองยากขึ้น
แล้วก็จะกลับมาเห็นอีกทีตอนธันวา
ครับ ประมาณต้นเดือนธันวา
เอาล่ะค่ะ มาถึงประเด็นที่ เอ่อ อืม ฮือฮากันพอสมควร คือแนวคิดของศาสตราจารย์อาวิโลบจากฮาร์วาร์ดที่เขาตั้งข้อสังเกต หรืออาจจะถึงขั้นเสนอว่า สาม ไอ เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่ดาวหางธรรมดาธรรมดา
ครับ เรื่องที่ว่าอาจจะเป็นเทคโนโลยีต่างดาว
ใช่ค่ะ เขาให้เหตุผลเรื่องความเร็วที่สูงมาก เส้นทางที่ดูเหมือนจะผ่านใกล้ดาวเคราะห์หลายดวง แล้วก็แนวคิดที่ว่า เอ๊ะ เราอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตทรงปัญญาหนึ่งเดียวในจักรวาลก็ได้ อาจมีอารยธรรมอื่นส่งยานมาสำรวจ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ แล้วก็ต้องให้เครดิตศาสตราจารย์โลบที่กล้าตั้งคำถามนะครับ คือตัวท่านเองก็ยอมรับนะว่ามันอาจจะเป็นแค่ดาวหาง แต่ท่านเสนอว่าเราไม่ควรรีบปิดประตูความเป็นไปได้อื่น โดยเฉพาะกับวัตถุแปลก ๆ ที่มาจากนอกระบบแบบนี้
อืม
แต่ต้องย้ำนะครับว่าอันนี้ยังเป็นแค่สมมุติฐานที่เสนอในวงการวิชาการ ยังไม่ใช่ข้อสรุปที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นด้วย
ค่ะ เข้าใจค่ะ
คือมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนเลยที่มองว่าเอ่ออาจจะตีความเกินหลักฐานไปหน่อย หรือบางคนก็ใช้คำแรงกว่านั้นว่า เป็นวิทยาศาสตร์ที่ไม่ค่อยรับผิดชอบเท่าไหร่ เพราะการจะบอกว่าเป็นเทคโนโลยีต่างดาวเนี่ย มันต้องใช้หลักฐานที่แน่นหนามากๆจริง ๆ ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีเลย
แล้วทาง NASA ล่ะคะ ยืนยันยังไง
NASA ก็ยังยืนตามข้อมูลที่มีครับว่าลักษณะมันสอดคล้องกับดาวหางตามธรรมชาติมากกว่า และย้ำว่าไม่เป็นภัยคุกคาม
ค่ะ ก็ต้องรอข้อมูลกันต่อไปนะคะ แล้วถ้ามองในมุมกระแสหลักทางวิทยาศาสตร์ ตอนนี้เขาคาดว่าต้นกำเนิดจริง ๆ ของ สาม ไอ น่าจะมาจากไหนคะ
ก็คาดว่ามันน่าจะก่อตัวในระบบดาวฤกษ์ดวงอื่นนะครับ คล้ายๆ กับดาวหางในระบบเรานี่แหละ แล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง เช่น โดนดาวเคราะห์ใหญ่ ๆ ในระบบนั้นเหวี่ยงออกมา
อ๋อ ถูกดีดออกมา
ใช่ครับ กลายเป็นวัตถุพเนจร ล่องลอยอยู่ในอวกาศระหว่างดาว เป็นล้านๆหรืออาจจะพันล้านปีเลยก็ได้ จนบังเอิญผ่านมาเข้าระบบสุริยะเรา
แล้วรู้ไหมคะว่ามาจากทิศไหน
ทิศทางที่คำนวณได้คือมาจากแถวๆกลุ่มดาวคนยิงธนูครับ ซึ่งเป็นทิศใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา
การค้นพบ สาม ไอ นี่ก็นับว่าสำคัญมากนะคะ ต่อจากอูมัวมัวกับ สอง ไอ บอริซอฟ
สำคัญมากครับ เหมือนเราได้ตัวอย่างจากข้างบ้านมาให้ศึกษา แต่ละชิ้นก็อาจจะให้ข้อมูลที่ต่างกันไป
สรุปแล้วตอนนี้ สาม ไอ ก็คือผู้มาเยือนจากนอกระบบสุริยะลำดับที่ สาม ที่ยืนยันได้แล้ว แนวโน้มก็ยังมองว่าเป็นดาวหางธรรมชาติ ที่เดินทางผ่านไปอย่างปลอดภัย ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรกับเรา
ถูกต้องครับ การศึกษาก็ยังดำเนินต่อไป นักดาราศาสตร์ทั่วโลกก็พยายามเก็บข้อมูลกันเต็มที่ เท่าที่ทำได้ในช่วงที่มันยังอยู่ในระยะที่สังเกตเห็นได้ชัดๆ นี่แหละครับ แม้มีสมมติฐานที่น่าตื่นเต้นออกมา แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ณปัจจุบัน ก็ยังให้น้ำหนักไปทางดาวหางตามธรรมชาติมากกว่า
ค่ะ การมาถึงของวัตถุอย่าง สาม ไอ หรืออูมัวมัว หรือบอริซอฟนี่ มันเหมือนเปิดหน้าต่างให้เรามองออกไปนอกรั้วบ้าน คือนอกระบบสุริยะของเราจริง ๆ นะคะ มันทำให้เราเห็นว่าจักรวาลมันกว้างใหญ่แค่ไหน แล้วก็มีความเป็นไปได้อะไรอีกมากมายที่เรายังไม่รู้
ใช่เลยครับ
ลองคิดดูนะคะว่า อาจจะมีวัตถุแบบนี้อีกไม่รู้เท่าไหร่ ที่กำลังเดินทางผ่านไปมาระหว่างดวงดาวอยู่ตอนนี้ วัตถุพวกนั้นอาจจะเก็บความลับเกี่ยวกับต้นกำเนิดของมัน เกี่ยวกับระบบดาวอื่น ๆ รอวันที่เราจะไปค้นพบ ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปในอนาคตค่ะ